ถ้าเหมือนเรารู้ล่วงหน้า พูดง่ายเหมือนผู้มาก่อนการนะ ถ้าเกิดว่าเราสัมผัสเรารับรู้ได้อะว่าเราเป็นคู่กันอะ แล้วเราจะได้ลงตัวกันอะ เรารู้ผลลัพธ์สุดท้ายอะ สิ่งที่เราทำได้นะวันนี้ที่มันยังไม่ลงตัว เราก็แค่ต้อง ปล่อยวางอะ อนุญาตอะ แต่ แต่เราก็ต้องไม่คาดหวังอะ ถึงวันหนึ่งมันมีเกิด มีอะไร interrupt เกิดขึ้น หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอะ เราก็ต้อง โอเคกับมันอะ <laughs> นึกออกไหม แล้วก็อันนี้ temperance ก็คือการสมดุลพลังงานนะคะ อืม สมดุลพลังงานเห็นไหมคะ ให้ได้เนาะ ไม่ว่าภาชนะที่เรามีอยู่อะ จะฝั่งหนึ่งเป็นแบบไหน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบไหน มีความแตกต่างกันด้วยนะ ความสัมพันธ์ที่มีความต่างกันนะคะ ภาชนะก็ไม่เท่ากัน แล้วก็ต่างกันด้วยเนาะ ก็สมดุลนะคะ อันนี้พระแม่ เอ่อ ยมุนานะคะ